สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More อันนี้ก็จะเป็น EP แรกเลยนะครับผมของ Apple HomeKit ก็คือยังเป็น gadget เสี่ยวมี่อยู่นะครับ แต่ว่าเราจะมาทำ Automation หรือว่าเราจะมาทำ gadget Smart Home เนี่ยใน Apple HomeKit ครับผม อย่างแรกที่ต้องมีแล้วก็ที่ผมแนะนำเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ก็คือ Xiaomi Aqara ซึ่งตัวเนี้ยจะรองรับ Apple HomeKit ด้วยมันจะมี list ข้างล่างไว้ตรงนี้เลยนะครับผม gadget แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะรองรับไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเขาจะเป็น Aqara รุ่น 2 ซึ่งรุ่น 3 ก็รองรับ แต่ผมชอบรุ่นนี้มากกว่านะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเอา iPhone มาก่อน มันก็จะมีแอปนี่ที่เป็นรูปบ้านอยู่ตรงนี้จะเป็น Apple HomeKit หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยกดเข้าไปด้วย คือมันมากับ Apple เลยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่า มาดูผลิตภัณฑ์ของเรากันก่อนดีกว่า อันนี้ก็คือยังไม่ได้set up เลยนะครับ แล้วอีกอย่างที่ใส่เข้ามานี้จะเป็นปลั๊กพ่วงของ Xiaomi สามารถ touch screen เปิดปิดตรงนี้ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแอป Mi Home สั่งเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็set automation ได้เหมือนกันนะผม ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้หรือตรงนี้นี่แหละ โอเค มาดูgadget ของเรากันก่อนดีกว่า นี่ เปิดขึ้นมามันก็จะมีตัวนี้ QR code เดี๋ยวผมขอปิดไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็จะมี QR code ที่ตัวผลิตภัณฑ์เหมือนกัน นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
Okay.
ในกล่องก็หมดแล้ว ก็จะไม่มีปลั๊ก3ตามาให้นะครับผม เพราะว่าที่ผมสั่งมาเนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชัน China Mainland หรือว่าเป็นเวอร์ชันจีนขาปลั๊กมันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสั่งเป็นแบบ US UN หรืออะไรแบบที่มันเป็น global เนี่ยขาปลั๊กเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ว่าที่ผมสั่งตัวนี้มาเนี่ย เพราะว่าไอตัวเวอร์ชัน China มันรองรับอุปกรณ์ได้เยอะกว่าตัว global นะครับ เราก็เลยต้องใช้แบบนี้ เขามีแถมมาให้เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนละ นี่ โอเค อันนี้ก็เป็นขาปลั๊กอันเล็กๆ น้อยๆ สวยมากสีขาวแถมมาให้นะครับ ก็เรียบร้อยติดออกไป เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ เสียบ โอเค ได้แล้ว ยังไม่ได้เปิดปุ๊บ โอเค ไฟสีขาวเปิดขึ้นมาเลย มาเริ่มใช้งาน Apple HomeKit ของเรากันก่อนเลยดีกว่านะครับผมขออัดหน้าจอสักครู่ครับผมมา 3 2 1 จัดไป เราก็กดเข้ามาในบ้าน อันนี้คือผมยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มชิ้นแรกของเรากันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็กดเพิ่มอุปกรณ์นี่ อันนี้เขาก็จะมา
Connect. Please open the app.
อันนี้เขาก็จะมาให้เราสแกน QR code ปิดตรงนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวขอสแกนสักครู่ครับผม สแกนเรียบร้อยก็อนุญาตให้มัน connect นะครับ
Connecting. Please wait.
มาแล้วรอแป๊บหนึ่งอันนี้มันก็จะพูดภาษาอังกฤษด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชันจีนนะ ก็จะมีภาษาอังกฤษรองรับเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วมันก็จะมาหน้านี้เลย อันนี้ก็สามารถตั้งชื่ออุปกรณ์ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวขอตั้งชื่อสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยอ่ะถัดไป อันนี้จะเป็น scene นะครับผม เดี๋ยวผมติ๊กถูกมาให้หมดก่อนเลย
Okay.
อันนี้เป็น scene ที่เขาแนะนำมาให้นะครับ กดเสร็จสิ้น อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ชิ้นแรกใน Apple HomeKit ของผมเลย ก็สามารถกดเปิดไฟตรงนี้แวบหรือว่าเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็สามารถทำเป็น alarm ก็ได้นะครับผมกดขึ้นไปออกจากบ้านกดเข้ามาบ้านอันนี้ก็คือแบบ manual นะ เดี๋ยวเรามาดูแบบ automation ของเรากันดีกว่า อันนี้จะเป็น scene ที่ผมกดมาตอนแรกนะผมมันก็จะมี 4 อันใช่ไหมเดี๋ยวลองอรุณสวัสดิ์ก่อนดีกว่า ปิดไฟก่อนอรุณสวัสดิ์ชูแวบมันก็จะเปิดไฟขึ้นมาใช่ไหมออกจากบ้านล็อกบ้านแล้วก็ปิดไฟกลับถึงบ้านแล้วมันก็จะเป็นเสียงกลับถึงบ้านนะครับราตรีสวัสดิ์ชวบก็ปิดไฟนั่นเอง โอเค อันนี้เป็นคร่าวๆของใน Apple HomeKit นะครับ เนี่ยกดเข้ามาในอุปกรณ์มันก็สามารถเปิดไปแอป Aqara Home ก็ได้ นี่มันกด bind ตรงนี้ได้ด้วย ก็คือสามารถเชื่อมต่อตอนนี้เลยก็ได้นะ เดี๋ยวเรากดเชื่อมต่อก่อน
Connecting. Please wait.
น่าเจ๋ง คือเราไม่ต้องไปเชื่อมต่อใหม่ในแอป Aqara เลยก็ได้นะ เดี๋ยวให้มัน connecting แป๊บหนึ่ง
Wi-Fi connected successfully.
อ้าว เรียบร้อย ไฟก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะควบคุมเหมือนกันในแอป Apple เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็ปรับความแรง แล้วก็ปรับสีตรงนี้ อันนี้ก็ทั่วไปนะครับผม
Okay.
ฐานก่อนเลยที่มันทำได้ก็คือ turn on night light นี่ turn on night light ถ้าเกิดว่ามันมืดก็ให้มันเปิดไฟกลางคืนอัตโนมัติ นี่ night light เรียบร้อยนะก็จะเหลือ night light นะ ซึ่งตอนนี้มันสว่างใช่ไหมเดี๋ยวผมมีตัวช่วยอยู่ มา เดี๋ยวผมเอาผ้าห่มคลุมให้มันมืดก่อนก็จะเปิดแล้วไฟ อันนี้คือถ้าเกิดมันจับได้ว่ามันมืดเนี่ย มันก็จะเปิด Night Light ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันใช้ฟังก์ชันแค่นี้ใช่ไหมมันก็จะเปิดเลยแล้วก็ไม่ปิด เราต้องไปเอามือไปปิดเนี่ยตัวเนี้ยชึบ เราต้องปิดเองนะครับผม ขอมาที่มันซับซ้อนกว่านี้อีกนิดนึงดีกว่า มาตรง Automation ตรง Night Light เราเลย ก็คือถ้าเกิดว่ามัน คือตอนนี้ผมยังเล่นอะไรได้ไม่มากนะ เพราะว่ามันมีแค่ชิ้นเดียว แต่ว่าผมก็เตรียม gadget เอาไว้แล้ว เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปกันเลยดีกว่า
Okay.
มาตรง add ตรงนี้ ก็คือตรงเนี้ยตอนนี้มันจะเป็นถ้าเกิดว่ามันมืดก็ให้มันเปิดไฟอัตโนมัติใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า push alarm notification ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันจับได้ก็คือให้มันส่งสัญญาณมาที่มือถือก่อน แล้วก็ให้มันเปิดไฟก็กด save ครับผม ลองดูซิ ชวบ เห็นไฟขึ้นมาไฟขึ้นมาแล้ว นี่ก็จะมี alarm มาที่มือถือผมนะครับผมมาเร็วมากๆ โอเค เรียบร้อย เรามาเพิ่มอะไรที่มันแบบ ให้มันเจ๋งกว่านี้หน่อยดีกว่า alarm อีกเครื่องผมก็ดังด้วย เพราะว่าอันนี้ผมใช้เมลเดียวกันนะครับ มันก็เลยมา alarm อีกเครื่องด้วย มาตรง Night Light ดีกว่า แล้วก็มาตรง add function ของมันก็จะเป็น push notification ก็คือสามารถให้มันแบบพิมพ์อะไรก็ได้ เดี๋ยวผมขอพิมพ์กันดีกว่า someone is coming ก็คือมีคนกำลังมา อันนี้ให้มันเตือนนะ แล้วก็เอาอย่างอื่นเลยดีกว่าจะได้เล่นทีเดียว อ่ะ ตัว gateway แล้วกัน มาเล่นตัว gateway บ้างดีกว่า เอาเป็น set night light color ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนเบื่อสีเขียวแล้วเอาเป็นสีแดงแล้วกัน สีแดงจ๋าๆไปเลย ต่อกันที่ gateway adjust night light brightness อันนี้ adjust ไปแล้วนะครับ adjust alarm sound อันนี้ก็สามารถเล่นเสียงได้ด้วยนะครับ อันนี้เสียงผี มา เสียงมันก็จะประมาณนี้นะ ใครผ่านไปผ่านมาจะน่ากลัวหน่อย ใช้เสียงไรเฟิลอันนี้ นี่ คือแบบใครแบบมีโจรเข้าบ้านมานี่ต้องวิ่งหนี เอาเป็น Air Alert ดีกว่า เหมือนกับว่าเครื่องบินมาทิ้งระเบิดใช่ไหม เดี๋ยว ขอกดปิดไปก่อน เหมือนกับเครื่องบินมาทิ้งระเบิดใช่ไหม อันนี้ก็สามารถเลือกเสียงได้เยอะมากๆ แล้วก็สามารถเลือก volume ตรงนี้ได้เลยนะ มาเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เซตไปเยอะมากๆแล้ว เดี๋ยวขอทำให้มันมืดก่อน ชึบ ไฟเปลี่ยนสีแล้ว นี่ มันก็จะแบบมีทั้ง alarm แล้วก็มีทั้งแบบเต็มไปหมดเลย อันนี้จะเป็นตัว Aqara เอาเห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็จะขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น alarm ขึ้นมานะครับผม แต่อย่างเนี้ยเราก็ต้องมากดปิดเองใช่ไหม
Okay.
สมมุติว่ามันกลางคืนแล้วเรามี motion detect เนี่ย แล้วเราก็อยากให้มันเปิดแบบตะกี้ มือบ้านมันจะล้มตลอดเลยเนี่ย มา ก็มาตรง night light นะครับผม เอาแบบเพิ่มจากตะกี้ไปอีก กด delay โอเค หลังจากที่มันปกติผมตอนกลางคืนเนี่ยเดินมาห้องน้ำ motion sensor จับได้ก็ผ่านไปสัก 5 นาทีแล้วกัน แล้วก็ให้ไฟมันดับเองอย่างนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวเพื่อนต้องรอนาน
Okay.
เดี๋ยวผมขอเป็นสัก 5 วิแล้วกัน ผ่านไป 5 วิจะได้เห็นกันเลย Aqara Gateway ไฟมันดับ แบบนี้เราก็ไม่ต้องไปกดปุ่มปิดสัญญาณแจ้งเตือนหรือว่าอะไรต่างๆ นานาเลยนะครับ ก็เป็น turn off night light เรียบร้อย อันนี้แค่ตัว Aqara Gateway อย่างเดียวเนี่ยสามารถทำได้เยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะลองเอา Air Alert ออกก่อน จะได้เห็นว่ามันผ่านไป 5 วิแล้วก็ไฟดับเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมเซฟแล้ว มาลองดูกันใหม่ดีกว่าว่ามันจะไฟดับหรือเปล่า แงบอ่ะเรียบร้อย ทำให้มันมืดก่อน ไม่มี motion sensor ก็จะยากหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็นี่อ่ะมาละ หนึ่ง สอง สามอ่ะนี่เห็นไหมผมนับช้าเนี่ย ผ่านไป 5 วิก็หยุดแล้ว ไอตัวข้อความ message หรือว่าไอตัวอะไรต่างๆที่ผมไม่ได้เอาออกเนี่ย มันก็จะยังอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาด gadget จาก Aqara Xiaomi หรือว่าใช้งานกับ Apple HomeKit ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว เดี๋ยว อันนี้